สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นนอกมอนิเตอร์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข่าวสำคัญในตลาดลงทุนต่างประเทศประจำวันที่ 16 กันยายน 2025 ครับ
สวัสดีค่ะ ข่าวแรกที่ต้องจับตาเลยก็คือความเคลื่อนไหวของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดที่ดูเหมือนจะมีความชัดเจนขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีข่าวใหญ่ที่ต้องอัปเดตเลยคือคุณสตีเวน มีรัน ผู้ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เสนอชื่อให้เป็นผู้ว่าการเฟดคนใหม่ ได้รับการโหวตยืนยันจากวุฒิสภาที่ควบคุมโดยพรรครีพับลิกันแล้วครับ
โอ้โห แสดงว่าตอนนี้คุณมีรันก็มีสิทธิ์เข้าร่วมประชุมเฟดในสัปดาห์นี้ และมีสิทธิ์โหวตด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ และการเข้าร่วมของเขาในครั้งนี้กำลังเป็นที่จับตาอย่างมาก เพราะตลาดคาดกันอย่างกว้างขวางว่า ในการประชุมสัปดาห์นี้เฟดน่าจะมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยครับ
ซึ่งถ้าลดดอกเบี้ยจริง ๆ ก็น่าจะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นโดยรวมเลยใช่ไหมคะ แล้วในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่าทีมบริหารของทรัมป์อาจจะพยายามให้เฟดเข้าไปซื้อพันธบัตรที่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อบ้านอีกครั้ง เพื่อที่จะกดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้บ้านระยะยาว 30 ปี ให้ลงไปอยู่ที่ระดับ 5%ในปีหน้า นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ แต่นอกจากนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับการเมืองภายในเฟดด้วย ศาลอุทธรณ์ได้มีคำสั่งว่าคุณลิซ่าคุก ผู้ว่าการเฟดอีกคน ไม่สามารถถูกปลดออกจากตำแหน่งได้ก่อนการประชุม FOMC ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ส่งผลต่อเฟดโดยตรงเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอเรามาดูฝั่งตลาดหุ้นกันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นว่าหุ้นกลุ่ม AI กำลังกลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง และมีข่าวใหญ่เกี่ยวกับหุ้น Alphabet ที่แซงหน้า Nvidia ขึ้นมาเป็นหุ้นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในกลุ่ม Magnificent Seven เมื่อเทียบเป็นผลตอบแทนแบบ year to date แล้ว
ใช่ครับ เป็นสิ่งที่นักลงทุนให้ความสนใจอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันข่าวฝั่ง NVIDIA ก็มีทั้งดีและร้ายเลยครับ ข่าวดีคือ CoreWeave บริษัทที่เป็น partner รายใหญ่ได้เซ็นสัญญาซื้อขายชิป เพิ่มมูลค่าถึง 6.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐกับ NVIDIA ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนของ CoreWeave เป็นอย่างมากครับ
แต่ก็มีข่าวร้ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รัฐบาลจีนออกมาบอกว่า NVIDIA ทำผิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาด ถึงแม้นักวิเคราะห์จะมองว่าเป็นเพียงสัญญาณรบกวน ที่อาจจะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการค้ากับสหรัฐก็ตาม แต่ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามครับ
ในส่วนของหุ้นรายตัวอื่นๆล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างคะ
มีข่าวเกี่ยวกับบริษัทการบินครับ ฝ่ายบริหารของทรัมป์ได้ออกคำสั่งให้ Delta Air Lines และ Aeromexico ยุติการร่วมทุนกันภายในวันที่ 1 มกราคมนี้ โดยให้เหตุผลว่าเป็นการต่อต้านการแข่งขัน
โอ้โห เป็นข่าวที่น่าจะส่งผลต่อหุ้นเดลต้าพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็มีข่าวคราวของอีลอน มัสก์อีกแล้ว เห็นว่าซื้อหุ้น Tesla เข้าพอร์ตไปถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่เป็นการซื้อหุ้นในตลาดเปิดครั้งสำคัญที่สุดของเขาตั้งแต่ปี 2020 เลยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งการซื้อครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่อีลอน มัสก์มีต่อบริษัทอย่างชัดเจนเลยครับ ส่วนในวงการ AI ก็ยังมีข่าวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับ อย่าง OpenAI ได้ดึงตัวอดีตประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินหรือ CFO ของ xAI ซึ่งเป็นบริษัทคู่แข่งของ Elon Musk มาทำงานด้วย ทำให้การแข่งขันระหว่างทั้งสองบริษัททวีความร้อนแรงขึ้นไปอีกครับ
เรียกได้ว่าสงคราม AI ไม่มีวันสิ้นสุดจริง ๆ ค่ะ และนอกเหนือจากตลาดหุ้นแล้วตลาดอื่น ๆ ก็มีความน่าสนใจเช่นกันค่ะ อย่างตลาดเอเชียเอง ดัชนี Nikkei 225 ของญี่ปุ่น ก็ทะลุ 45,000 จุดทำสถิติสูงสุดใหม่ไปแล้วค่ะ
ใช่ครับ และความเคลื่อนไหวนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาบอกว่าการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนกำลังคืบหน้าไปได้ด้วยดี ซึ่งตลาดในยุโรปและทั่วโลกต่างก็จับตามองการเจรจานี้อย่างใกล้ชิดครับ
สุดท้ายนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างคะ
มีข่าวที่น่าสนใจอีกอย่างคือ คุณทรัมป์ได้เสนอให้บริษัทต่างๆ หยุดการรายงานผลประกอบการรายไตรมาส เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและทำให้ผู้บริหารสามารถมุ่งเน้นไปการดำเนินธุรกิจได้อย่างเหมาะสม และยังบอกว่าแนวคิดนี้ต้องได้รับการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ หรือ SEC ก่อนครับ
ข่าวเยอะและน่าสนใจมากเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากติดตามข่าวการลงทุนแบบนี้ทุกวัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องหุ้นนอกมอนิเตอร์ของเรานะคะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนื้อหานี้เป็นการให้ข้อมูลไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน